ไอ้กูออกรถแล้วกูไม่รอหรอกไอ้เหี้ย เออเนี่ยสองสองเออ
เนี่ยเนี่ยมาแล้ว
สองแล้ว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 นะ
ลุยดิ
สองสุดละกาย
สองแล้ว
เอาดิเอาดิออกรถเลยสวัสดีครับออกรถเลยเชื่อกู
น้าสวัสดีครับ ไปพี่
ถึงเวลาต้องลุยแล้วมึงแบดกายนะเว้ยเมื่อไหร่มึงจะโตวะถ้ามึงเล่นเป็นเด็กอ่ะ
มีรถป่ะพี่ชายไปดิ
ขอบดาวห้าสิบดวงครับ
ไปงั้น
ผม
ต้า
ผมล่าเลยแล้วกันนะ
ได้หมดอ่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าน้าพูดเงี้ย ผมเบิกรถก่อน
เออแค่นั้นแหละพี่ชายเออไอ้เหี้ยมึงเขาเรียกมึงพี่นะเว้ยแต่มึงใจมึงแบบอืมมันต้องไอเด็กคนนี้มันใจได้ว่ะเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะไอ้หนุ่ม
ได้หมดอ่ะผมได้หมดอยู่ละ
เจ้าของจริงวะ เจ้าของจริงวะ ไอ้เนี่ยไอ้ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
ไอ้หนุ่มสรุปตีกับลูกกี้หรือว่าตีกับตำรวจวะขอขอทราบนิดนึง ไอ้หนุ่ม
ครับนะใช้เองครับนะ
สรุปเราเรา เราตีกับลุตตี้ลุลุตตี้ที่อะไรฟ
ครับ
ลูกกี้
รุตตี้
ลูกี้
ลูกกี้
ลุลูกี้หรือว่าตีกับตำรวจ
ครับนะ โอ้โหน่าจะทั้งคู่ครับแต่ตำรวจน่าจะเยอะกว่า
เออแล้วทำไมแบบเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราแบบไม่ลุยเลยวะ
นั่น
พี่โตนี่
ผมเหรอครับนะ
เออไม่ลุยเลยอ่ะไม่ไม่ตามล่าเลยอ่ะไม่ลากเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะออกไปดูอยู่ครับนะ
ไม่ไม่เอาว่าดิไม่เอาว่าดิคือ มึงเป็นแก๊งคือมึงต้องรอคนครบเหรอวะไอ้เหี้ยใจถึงเพิ่งตื่นตอนหื่นชักว่าวนะเว้ย
ต้องออกเลยใช่ไหม โอเคครับนะ
ลุยเลยเชื่อกู
นะฮะ นี่ชายเองครับอย่าด่าครับ
ใช่แล้วเพื่อนมึงมีกี่คนตอนนี้
ประมาณสิบครับนะ
นั่นแหละรวมแล้วล่าเลยเชื่อกู
โอ้โห โอ้ตำรวจเยอะดีนะช่วงเนี้ย
ไม่กระทืบตัดของก่อนไง
สั่งสอนเนี่ยเราสั่งสอนก็อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคได้ครับนะโอเคได้ครับจัดไป
เออเอาดิรวมเลยเนี่ยรวมเลยรออยู่
โอเคครับ
เออรวมเลยเนี่ยดักแชทรวมเลยเชื่อกู
ครับผม
มึงทำอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์หรอกจริงๆไอ้เหี้ย
ครับนะ
เดี๋ยวเขาก็จะมองว่าอะไรป่ะโหเชี่ยบีจีอยู่มาแม่งไอสัตว์อยู่มาตั้งแต่วัดเปิดทำได้แค่นี้เองเหรอไอ้เหี้ยกระโปกหมาว่ะ จริงปะล่ะ
โอ้โหจริงครับนะจริง
ไอ้เหี้ยแล้วแบบทีม เจ เค เก่าไอสัตว์โอ้โห เป็นคนหรือขี้เปียกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะพูดประมาณเนี้ย
ได้ครับนะ
รวมเลยเนี่ยโพสต์ดักแชทรวมเลยล่าเลย
ครับผม
จริงจริง โหไม่เอาอะไรเลยดูดิ ดูดิโอ้เซ็งว่ะ
ไม่พี่
ฮะ
ถ้ามันหายขึ้นมามันโทษพี่อะกูอยู่ของกูก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อเฮียไม่เกี่ยวดิ อยู่ที่คน แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวเราก็ไปบ้านลูกกี้ต่อ
คือเหมือนบันทึกเสียง แต่เดี๋ยวเราบันทึกเสียงเลยไหมพี่แล้วเราคำพูดเมื่อกี้ใส่ลูกกี้
เฮ้ยไม่เป็นไรลูกกี้ก็ต้องมีการกระตุ้นอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยไปทำได้ไง
นิดนึงนิดนึง ประสบการณ์ไงประสบการณ์มันสอนให้รู้
นี่คือถึกใจเลยปะ
ก็ดีที่สุดตั้งแต่กูเคยขับมา เนี่ยเนี่ยย่างเข้าไปสองปี
นี่คือถูกใจสุดเลย
ย่างเข้าไปสองปีกูเพิ่งมีรถดีๆขับก็ก็รอบเนี่ยไอ้เหี้ย นอกนั้นแม่งเกินเกินขาดขาดหมดเลย ขอบคุณ supporter จาก
สายมือพี่เลย
Untouchable ครับ ขอบคุณมากๆครับ
พี่พี่ไปไหนอะ
ใช่ปะ
เลยพี่เลย
Untouchable ขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่ได้เป็นนานๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ เฮ้ยเขาไม่มีคนอยู่เลยใช่ปะ
มีพี่ เลย
ครับนะเมื่อกี้เขาอยู่เขาเพิ่งออกไปแซมแลมมาเมื่อกี้เพิ่งออกไปเมื่อกี้เลย
เพิ่งออกไปเหรอ
ใช่ใช่เพิ่งออกไปครับ
เชี่ยออกไปแซมแรมเหรอวะ
ใช่ครับเขามีสองคนนะเมื่อกี้
หือ
เขามีเยอะอยู่นะตอนตอนที่รับกล่องมาสี่ห้าคนเลยนะ
ใช่ น่าจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วเริ่มมาแล้ว เพิ่งเข้ามา
มึงรู้ได้ไงว่าเพิ่งเข้ามา
เขาเพิ่งลงมาเมื่อกี้คนเนี้ย
ฮะมึงดูจากไหนวะ
เข้ามาแล้ว ว่าไงโจอี้ ฮัลโหล อ่าแล้ว
บอกช่วงบ่ายอ่ะมาตีกันไปยังไงก็ไม่มีหายครับโห
ได้ได้ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด ถือของไปนะ ต้องถือของไปนะไม่เปิดมันเปิดตู้ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ โอเค
คือเดี๋ยวตรงน่าจะถือของไปค้าที่ตู้ประชาชน
ใช่ใช่
มันไม่รู้ว่าตีกันช่วงบ่ายแบบคนน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีทางหายหรอก ถ้าเป็นกูเข้ามาแซมแลมแล้วจริงๆว่ะ ย่ำให้รู้ไงย่ำให้แม่งถอน
แต่เมื่อวานคนเขาก็น้อยกว่าแต่ว่าเขาไปบุกถึงบ้านบีจีเลยอะลูกี้อะ
เออบีจีมันเป็นอะไรวะมันไม่ยอมบุกอะ
ไม่รู้ว่าแต่ลูกี้บุกสองสามไฟต์อะแพ้ก็คือก็คือแพ้อะก็คือไฟต์คนน้อยกว่านะอันนี้
ใจแม่งได้ว่ะบ้านหลังนี้ไอ้เหี้ย
ใช่
มึงคิดว่าควรสนับสนุนไหมวุฒิ
คนน้อย
มึงเอาเงินมาห้าสิบล้านดิ
คนน้อยแต่เขาก็เล่น
พี่ ใจเย็นก่อนดีกว่าครับ
คนน้อยเขาก็เล่นนะเมื่อวานอะต่อให้แพ้เขาก็เล่น คนน้อยเป็นสิบเลยนะตอนไฟต์อะ
นะรอรอดูบ้านหลังใหม่ๆกันดีกว่าครับ
ใจแม่งได้ว่ะโจอี้บาซู แต่ว่ามันมีไอ้นี่นะเว้ยวุฒ กูได้รับรายงานมาจากบางเทนเว้ย
อีกแล้วเรื่องอะไร
Commander Card
คนไม่ได้การ์ด
ถูกแก๊งฟ้ากับแก๊งชมพู จริงปะล่ะ
ปลูกยางฟ้าแข็งชมพู
ถูก
ก็คือ เขาเขาคุยกันเหรอเพื่อที่จะให้สองเก้าอี้ใช้ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ากูได้รับข้อมูลมาเรื่องนี้แค่นั้น มึงคิดว่าไงอ่ะ
อันนี้อันนี้ได้รับข้อมูลมาไงอันนี้ผู้ดูแลบ้านเขารู้เรื่องไหม
ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันกูดูแลบ้านไม่รู้ รู้เรื่องไหมแต่กูรู้เรื่องอะแค่นั้นนะ
ร้อยไปทำเหล็กแล้วดิอันนี้ นี่จะแกงแกง
โอ้ยชายใจมึงแม่งโคตรกระจอกเลยว่ะ
นะเพื่อนผมหายไปไหนหมดไม่รู้
ขอบคุณสปอนเซอร์จากปอนัก
เนี่ยผมรอมันมาเสิร์ฟหน้าบ้านเลยเนี่ยผมยืนอยู่คนเดียวผมก็ไหวนะนะ
คาริสด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยเป็นนานๆนะครับ มึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยใจมึงไม่ถึงขนาดเมื่อวานคนเขาน้อยกว่าเขายังมาบุกบ้านมึงเลยแต่มึงอ่ะคนเยอะกว่าแล้วมึงทำอะไรอ่ะ ใช่ปะล่ะ ไอ้มึง บี จี นะเว้ย
ได้นะเดี๋ยวจัดการเลยวันนี้แบบขอแบบจบเลยวันเนี้ย
มึงมึงบี จี นี่คือแบดกายนะไอ้เหี้ยไม่ใช่บักกุ๊กไอ้สัตว์ จริงปะล่ะ
จริงนะ
มึงต้องลุยแล้ว
ได้ครับ
ลุยเลยใช่ออกเลยออกล่าเลยโซโล่
ได้ครับนะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าสมมติมึงโดนนะเพื่อนมึงยิ่งแค้นจริงปะล่ะ
โอเคนะคือแบบถ้าผมโดนเนี่ยคือเดี๋ยวเพื่อนผมมันจะแค้นใช่ไหมเขาก็จะมาเลยใช่ไหม
เออเอาเลยไปลุยใช่มึงโซโล่กล้าเปล่า ดูดิแอบพุ่มโอ้โหดูดิแอบพุ่มไปใช้
เดี๋ยวเลยครับนะ
มึงชายชานนท์นะเว้ยเฮีย
ไหวนะนะผมไหวนะ
มึงไหวมึงออกเลยลุยเลย
คนเดียวอะนะนะ
เออจริงเขามีน้อยเขายังบุกถึงบ้านเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมดักแชทหาเพื่อนก่อน
อูไม่ต้องถามแล้วขับไปหน้าบ้านมันแล้วพอมันกำลังจะออกใช่ไหมก็เล่นแม่งเลย จริงถ้ามันมาเยอะมึงก็แค่หนีจริงไหมล่ะ
หูดับพอดีนะเวลาเราล้มอ่ะ
ไม่ดับหรอกไม่ดับหรอกลองเอาลองรีลอง
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมรอเพื่อนผมแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงขอแป๊บเดียว
สวัสดีสริสาครับสวัสดีพัชรีครับสวัสดีฮาเดส
เดี๋ยวผมดักแชทก่อน
สวัสดีกิติศักดิ์ครับ
ผมไปเสิร์ฟถึงมันถึงหน้าบ้านมันเลย
เฮ้ยเอาเลยไปไปไป ช่วงบ่ายเขาช่วงวอร์มเว้ยเขาไม่มีใครอุ้มหรอกจริงๆเขาอุ้มช่วงกลางคืน
เอ้ยครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำระเบิดแป๊บ
ไหนอะไม่เห็นทำเลย
เดี๋ยวนะครับเนี่ยถามถาม เท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
อะไรอะชื่อแดบขายเลยขายกัญชาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แดบเพิ่งขายกัญชาเหรอ
เออเปล่าเปล่าเปล่าครับนะ
เออซิป๊อปปี้ครับ
นะครับไอคิวเลอร์คอยนี่แลกแลกได้หลัง story เหรอครับ
ถูก
ว้าย
โอ้มึงกลัวมึงกลัวจริงไหมล่ะ
เอาหมดแล้วเนี่ยนะหมดตูดหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มึงเป็นแก๊งนะเว้ยหมดตูดอีกแล้วมึงตีกับลูกี้นะเว้ยเฮียลูกี้เขาก็ไม่มีของ มึงกลัวอะไรวะ
เพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนบอกว่าแบบวันนี้จะจัดเต็มไงนะเขาแบบเมื่อวานเขาเลยแบบไปพักสงบจิตสงบใจไงนะวันนี้เขาจะจัดเต็มไง
ไม่เพื่อนมึงบอกว่ามึงจะจัดเต็มอ่ะแต่ว่าตอนนี้มึงควรจะเพิ่มไฟให้เพื่อนมึงจริงไหม ยืนยิ่งยืนรอยิ่งเบื่อยิ่งเปื่อยเว้ยมึงต้องบุกก่อนเลยลุยชาย
ครับผม ครับผม
ลุย
มึงชายชานนท์ มึงชายชานนท์นะเว้ยไม่ใช่ชายสี่มีเกี้ยวอ่ะ
เออถ้ามึงอ่ะสมมุติมึงโดนห่อเคสเดียวใช่ป่ะยังไงตำรวจก็ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ ถูกแล้วก็ตัดทรัพยากรมันด้วยใช่ไหมนะ
ถูก จริงไหมล่ะคนแม่งกลัวไอ้เหี้ยไม่เชื่อมั่นในตำรวจมึงดูรถตำรวจแต่ละคันดิ
โห
ไอ้กูออกรถแล้วกูไม่รอหรอกไอ้เหี้ย
พี่ชาย
เออเนี่ยสองสองเออ
นี่เนี่ยมาแล้ว
สองแล้วสองแล้วสองแล้วสอง
ลุย
สองสุดละกาย
แล้วนะสองแล้ว
เอาดิเอาดิออกรถเลยสวัสดีครับออกรถเลยเชื่อกู
น้าสวัสดีครับ ไปพี่
ถึงเวลาต้องลุยแล้วมึงแบดกายนะเว้ยเมื่อไหร่มึงจะโตวะถ้ามึงเล่นเป็นเด็กอ่ะ
มีรถป่ะพี่ชายไปดิ
ขอบดาวห้าสิบดวงครับ
ไปงั้น
ผม
จ้า
ผมลากไปแล้วกันนะ
ได้หมดอ่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าน้าคุณเงี้ย ผมเบิกรถก่อน
เออแค่นั้นแหละพี่ชายเออไอ้เหี้ยมึงเขาเรียกมึงพี่นะเว้ยแต่มึงใจมึงแบบอืมมันต้องไอเด็กคนนี้มันใจได้ว่ะเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะไอ้หนุ่ม
ได้หมดอ่ะผมได้หมดอยู่ละ ครับ
ชื่ออะไรวะ
โบเต็งครับพี่
โบเต็งเหรอ
ครับแจ้บละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดไอ้เหี้ยแม่งแก่เป็นควายใจยังกระจอกอยู่เลยไอ้ชายเหี้ย
อ๋อ เอฟมือปืนผมมือปืนผม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่มันเอาเลยเว้ยชายชานนท์
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ
โอเค
หน้าบ้านเลย
เออ เออต้องอย่างนี้ มันจะแลก killer coin กระสุนหมดไงไอ้เหี้ย เฮียแล้วกูแม่งนะไอสัตว์กูไล่ล่าแล้วแซมแลมเลยเฮียตัดทีละคนสองคนจริงไหมล่ะให้แม่งรู้หน่อยว่ากูแบดกายเฮียไม่ได้เป็นบักกุ๊กไอสัตว์โถ่เอ้ย กูแบดกายนะเว้ยเฮีย คนเลวๆอ่ะ ไม่ใช่บักกุ๊กโธ่ ใส่เต็ม
这ของจริงวะ 这ของจริงวะ ไอ้
อ่ะ
ไอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไรเนาะ
มันขึ้นเราไม่ทันขึ้นเราไม่ทัน
อะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เอามันมาฆ่าเห็นเพ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายแม่งตาย เรียบร้อยแม่งแม่งไม่ล็อกรถด้วยรถหลุด เฮ้ยโซโล่ไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งหลบลงมาเล่นตัวล่าง อุ้ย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 เหี้ย แม่งผิวจัดผิวไวเหนือสายลม โอ้
พี่ฆ่าคน
ไม่เหี้ยใครใครให้มันมาเสร็จปุ๊บมึงคือมึงไม่ดูประเมินคนในบ้านก่อนลงรถแล้วไม่ล็อกรถด้วยอ่ะ
ช็อกเลยพี่บอกว่าสี่โต
รถหลุด ชายก็เป็นของชายแบบนี้แหละหรือถ้าชายเป็นของพี่ล่ะครับ <laughs> เฮ้ยแม่งเอาเลยว่ะแม่งลากเลยว่ะ
ไอ้ มีครับ
ทำไมหมอไม่วอวะ หมอไม่วอบอกตำรวจอ่ะ เอ้า อืมจะเลยละมึง
ผมไปเอาข้าวไปมึงพี่
กูมีไอ้ควาย กูมีเต็มเลย
โอเคครับ
หมอไปแล้วเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาลให้ครับหมอ
อืม อืมไม่เรียกตำรวจจะเลยละมึงหมอเรียกอะไร
กระเป๋าเลขสามครับ
อืม อ่ะกูจะดูหมอเดี๋ยวว่าหมอจะเรียกตำรวจไหม อืม
เขาลากเลยเหรอ
อืม
แล้วศพไปไหนหรอ
ครับ
อืม อืมอืม อืม
พูดอะไรกับหมอไปแหละหมอถอยละ
อืมเจริญนะ หมอ ทำไมหมอทำหมอหมอวอบอกตำรวจหรือยังอะ
ยังครับ
ฮะ
กำลังจะวอเนี่ย
อืม หมดคำซี
ผมหายไปแล้ว
หมดคำซีว่าว
นี่คือศพ ศพออกไปแล้วใช่ไหม
อืมศพออกไปแล้วหมอยังไม่วอบอกตำรวจแล้วหมอก็ไม่ตามด้วย
เออหมอ แล้วก็ยังยังนิ่งด้วย
อืม เหี้ยโคตรแซมแลมเลยว่ะไอสัตว์งานเนี้ย
ผมก็ว่าเขาเอาศพเข้าไปข้างในเหรอทำไมหมอไม่ตาม
เออกูงงกับหมอ แล้วคิดต้องยศสูงด้วยนะเพราะว่าขับป๊อต อืมโอเค ดี
ถ้าหายขึ้นมาหายแล้วพี่
หืม
ถ้าหายขึ้นมาหายนะเราคิดในใจอ่ะ ไหนน้ำแม่งบอกว่าไม่หายเลยวะ
อืม คือหมอแม่งทำทุกอย่างแบบ slow life สัตว์อะ
เขาเขาเขาช้ามากเลยนะเมื่อกี้
เออคือไม่รู้มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคือขับตามก็ไม่ขับตามวอก็ไม่บอก
อันนี้ไงนี่เขาบอกหาหาใครไหม พี่เขาตัดตามมาดิ ผมว่าคันนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน warp จังวะหมอโอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษทีครับ ไปพี่ต้องขับเบาๆเลย เขาเขาน่าจะ
หายแน่ๆเลยไม่หายหรอกอู้แต่ถ้าหมอเป็นอย่างนี้ก็ไม่แน่เว้ย อืม อืม ไอ้ชายใจมันได้วะมึงคิดว่าไง
ได้จริง ลงไปแบบไม่คิดอะไรเลยเมื่อกี้
จริง
เห็นเลย
ไม่ดูคนไม่ดูเหี้ยอะไรเลยใส่อย่างเดียวงานนี้
ไม่ไม่ไม่วนสักรอบเลยอ่ะ
ใจแม่งได้ไงเด็กแม่งใจได้ไง ชายก็เป็นของชายอย่างเงี้ยหรือใช้ชายเป็นของพี่ล่ะครับ
เขาเปิดประตูมาสี่คน ฟอลโล่เจ๊กเลยมึง
<laughs> คือเราไม่ล็อกรถด้วยเหี้ยโคตรจี้เลย
นะครับเขาไม่ได้เอาห่อนะลำนี้เขาทิ้งทิ้งเฉย
อ๋อ
ทิ้งไหนอ่ะ
ๆในน้ำครับทิ้งน้ำเห็นเขาบอกว่าจะทิ้งน้ำ
หมอก็ทำเร็วนะอย่าบอกนะเขามาเค้นเห็ดอ่ะ
เอ้ยกลับบ้านบีจีดีกว่าปะ ขอทำสิบดวงครับอาศัย มึงติ๊กสี่เฮียรอเฮียอะไรล่ะ โง่ปะเนี่ย
พี่ใจเย็น
ไอตัวเต็งตัวตะกี้นี่คือใจแม่งได้จัดนะพี่ปะ ไง
เออมันมาถึงมันไปเลยมันไม่รอไอ้เลยอ่ะ
เออ
ต่อเลยอ่ะ
แล้วแม่งเสือกลืมล็อกรถนะใจใจได้ไงใจได้เกินลืมไปไงเฮียว่าต้องดูคนก่อน ใช่ไหม
มันไปมันมันมันไม่วนเลยปะ มันหม่งเข้าประตูบ้านปุ๊บลงรถลอยเขาเปิดประตูออกมาสี่คน
ลงเสร็จปุ๊บเขาเปิดวิ่งขึ้นรถไม่ทันนะ โดนก็ยิงเฮีย โคตรฮาเลยสัตว์
ผมว่าคือถ้าถ้ามันจะเล่นจริงอ่ะมันน่าน่าจะ เอาไปทิ้งน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ดูว่ามันใกล้โรงพยาบาลไหนมันก็ดักโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าแบบจะวนลูปอ่ะ คู่นี้เขาเขาเล่นกันเดือดผมผมไม่ดูตอนเขาตีกันเขาบัฟกันเลย
ถ้า บี จี หายดราม่าอีกนะศิลายุ บี จี ให้ไปหา RK ทั้งที่ RK เยอะกว่า ไร้สาระครับดราม่าก็เรื่องของแม่งไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อน ผมไม่สนใจหรอกครับดราม่าโง่ๆอ่ะ
โล่ง
ฉันนี่แหละโคตรชายใช่ gameplay ครับ gameplay มีแต่พวกโง่ๆนะที่มานั่งดามงดราม่าไอ้เหี้ยใช่ปะล่ะ อย่างนี้คือ ไม่มีใครมีสิทธิ์เล่นคอนเทนต์อะไรเลยนะ ไม่มีใครมีสิทธิ์เล่นลิดรอนสิทธิ์ชาวบ้านเขาด้วยนะไอ้พวกดามงดราม่าเนี่ย ลิดรอนสิทธิ์ในการเล่นของผู้อื่นจำกัดการเล่นของผู้อื่นเขานะอืม โอ้กูไม่แคร์หรอกไร้สาระ ลุงกินข้าวยังครับกินแล้วครับสวัสดีเตยครับ
พี่ชนอะไรอ่ะ
ไม่รู้แม่งบั๊กอะไรก็ไม่รู้
นี่จะเป็นระเบิดปะเนี่ย
สวัสดีเตยครับ
เขาเขาไอ้ทีเคเขาเอาเราไปทิ้งน้ำไหนอะรู้ปะ
รู้ว่าว่าทำไมทำไมมันถึงมีปัญหาดราม่งดราม่ากันเพราะว่าอะไรวะเพราะมันมีพวกควายบางพวกไงที่แบบ
ฮัลโหลทีเคเขาไปทิ้งน้ำไหนรู้ปะ
เล่นแล้วต้องชนะอย่างเดียวแต่ลืมไปว่าการเล่นเกมคือความสนุก
พี่ทีเคไปห้องน้ำ เอ่อเขาพี่ทีเคพูดกับผมว่าเมื่อกี้เขาจะไปพี่โจอี้จะไปทิ้งเกาะครับ
ฮะ ทิ้งเกาะ
อืมเขาลืมมันลืมไปไงพวกมีแต่พวกโง่ๆเท่านั้นแหละที่ลืมไปว่าสุดท้ายแล้วเกมคือความสนุก
ไม่ไม่แน่ใจว่าข้างๆเอ่อตรง
อ่าถูกต้องไหม
ที่ขุดแร่ฟ้าแร่แดงหรือเปล่าครับพี่ ไม่แน่ใจนะครับ
ถ้ามีคนในเมืองปล้นจนคนในประเทศอยากเลิกนะทำไงครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ จะให้ทำไงอ่ะ ก็มันเป็นคอนเทนต์เขาอ่ะเขาปล้นจนเออเขาจะปล้นชิบหายไปว่ามันก็เรื่องของเขาสิครับเรา ลิดรอนสิทธิ์เขาไม่ได้อ่ะ คนคนเขาฟาร์มเขาก็ต้องไปเป็นกลุ่มเขาต้องไปอย่างงู้นเขาต้องแบบ
เดี๋ยวลูกี้นี่พร้อมมากเลยนะ
เขาก็ต้องมีทางของเขาอ่ะเออจริงปะล่ะ
ดูดิ
กดมาแล้วยัง
จะไปขายโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจไปเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาจะทำ เขาทำได้หมดนะครับ คนสมัยเนี้ยเล่นง่ายเอาเล่นเอาง่ายละหลวมแล้วก็โทษนู่นโทษนี่
ออกไปสล็อตเดียวแบบนี้